สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ วันนี้เรามาชวนเล่น Pick a astrodice กันนะเอาวันนี้เราใช้ astrodice มาเป็นตัวเลือกให้นะคะ มี 3 กอง 3 แบบ 3 สีประมาณนี้เนาะหัวข้อวันนี้ที่เราจะเล่นกันคือเวลาที่คุณมีปัญหา คุณเดือดร้อน คุณต้องการความช่วยเหลืออะไรแบบนี้เนาะอยากจะแบบ sos อะไรแบบเนี้ย ใครที่คุณจะไปขอความช่วยเหลือได้ หรือว่าใครที่เขาดูมีศักยภาพในการที่จะช่วยคุณอะไรอย่างงี้เนาะเรามาลองเล่นหัวข้อสนุกๆบางคนอาจจะยังอยู่ในภาวะที่แบบเฮ้ยใช่เลยตอนนี้ฉันกำลังมีปัญหาอยู่แล้วเราจะไปพึ่งใครดีอะลองดูค่ะว่าคลิปนี้จะช่วยคุณตอบโจทย์หรือว่าให้คำแนะนำอะไรดีๆกับคุณได้หรือเปล่านะคะมี3กอง3สีนะ1 2 3นะคะสีขาวสีฟ้าเนาะแล้วก็สีชมพูเลือกสีที่ดึงดูดสายตาคุณมากที่สุดแล้วไปดูคำทำนายกันค่ะว่าเอาโอเคเวลาคุณมีปัญหาเนี่ยใครจะช่วยคุณนะอ่ะเราเริ่มเลยจากกองแรกคือสีขาวนะมาเริ่มจากไพ่ก่อนเดี๋ยวเปิ้ลจะใช้ astrodice ผสมกับไพ่เนาะมาดูกันค่ะว่า เวลาคุณมีปัญหาใครจะช่วยคุณนะคนที่เลือกกองที่1สีขาวนะมา เวลาแบบหันไม่รู้จะทำยังไงหันไปทางไหนก็แบบมืดแปดด้านใครจะช่วยคุณได้มาเดี๋ยวขอดูหน่อย มาสีขาวใครเอ่ยจะช่วยคุณ <laughs> ควีนถือดาบ Magician <laughs> หมอดู คิงถือไม้โอเค9เหรียญค่ะโอเคนะ แล้วก็ The Lovers ว้าวอุ้ยมีคนช่วยอยู่นะใต้สำรับเป็น3เหรียญก็ต้องบอกเขาว่า เวลาคุณมีปัญหาให้คุณสื่อสารเพราะใต้สำรับเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราอาจจะอยากตัดสินใจด้วยตัวเราเองอยากจะช่วยเหลือตัวเองเราเองก่อนเนอะคนที่เลือกกองเนี้ยเปิ้ลเชื่อว่าโดยลักษณะของคุณนะเป็นคนที่ถ้ามีปัญหาเราจะแก้ด้วยตัวเองก่อนเราค่อนข้างจะมีความหยิ่งมีความแบบเขาเรียกนะถือตัวมีความที่แบบอยากจะสู้ก่อนนึกออกปะแบบเหมือนอยากจะแบบช่วยตัวเองให้ได้มากที่สุดก่อนเราไม่อยากจะไปพึ่งพาคนอื่นอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้ค่ะพอเราเป็นคนที่เราดูแบบเข้มแข็งเด็ดขาดหนักแน่นมีความแบบเฮ้ยแบบเป็นอาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะมีความสตรองอยู่ในตัวเองสูงอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเลือกที่จะไปพึ่งหมอดูมากกว่าก็เป็นไปได้นะแบบบางคนเนี่ยรู้สึกว่าเราไปพึ่งคนรอบตัวเนี่ยไม่ได้เราพึ่งพาตัวเองแต่ว่าโอเคเราอาจจะอยากได้หมอดูในการที่มาฮีลใจเราหรือว่าให้คำแนะนำข้อแนะนำอะไรบางอย่างก็ไม่แปลกที่คุณจะมาดูคลิปนี้เนาะซึ่งก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ก็แล้วกันนะคะคุณจะทำด้วยตัวเองก่อนนะที่1 2คุณจะพึ่งหมอดูค่ะหมอดูในที่นี้อาจจะไปดูดวงเลยก็ได้หรืออาจจะดูผ่านแบบโซเชียลมีเดียต่างๆก็ได้ทั้งสิ้นและคุณสามารถขอความช่วยเหลือได้นะจริงๆแล้วเพราะฉะนั้นเปิ้ลมองว่าคุณจะช่วยตัวเองก่อนแล้วคุณก็จะดูหมอดู ว่าหาทางออกได้ไหมแล้วสุดท้ายถ้าไม่ได้จริงๆอ่ะบอกเลยนะคะว่ามีคนพร้อมจะช่วยคุณเยอะมากเลยเพราะว่าคือแต่เขาจะไม่ยื่นมือมาก่อนนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าภายนอกที่คุณแสดงออกอ่ะคุณไม่ได้ทำให้คนอื่นรู้ว่าคุณมีปัญหา เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นเฉพาะคนที่ใกล้ตัวคุณมากๆถึงจะรู้ว่าคุณมีปัญหานี้เนาะเขาถึงจะช่วยคุณได้นะคิงถือไม้ lovers นะ3เหรียญบอกเลยค่ะว่าคุณมีคนรอบตัวที่ดีแล้วก็เลือกเอาแล้วกันว่าคุณอยากจะขอความช่วยเหลือจากใครถ้าคุณมีคนรักมีแฟนเขาช่วยคุณได้ค่ะแต่อย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนรักแฟนเจ้านายใดๆก็ตามเขาจะช่วยคุณได้ก็ต่อเมื่อคุณเอ่ยปากขอความช่วยเหลือค่ะเพราะว่าเขาไม่รู้เนื่องจากว่าคุณดูแบบดูโอเคดูแบบเอาตัวรอดได้ดูสตรองดูแข็งแกร่งอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้น เขาก็จะไม่กล้าหยิบยื่นมือเข้ามาเพราะว่าอะไร บางคนเห็นคุณมีปัญหานะแต่ไม่กล้าเพราะว่ากลัวว่าจะหน้าแตกเพราะว่าคุณแบบฉันโอเคดีฉันไม่ได้มีปัญหาอะไรฉันไม่ได้ต้องการความช่วยเหลืออะไรเงี้ยเขาก็จะไม่กล้าหยิบยื่นความช่วยเหลือให้คุณนั่นเองโอเคมันอาจจะเหมือนเป็นแบบ ไม่รู้จะเรียกว่าข้อดีหรือข้อเสียเนาะแต่ว่าลุคของเรามันดูมีความสตรองใครเลือกกองนี้แล้วเป็นแบบนี้บ้างก็มาบอกได้แต่เปิ้ลบอกแบบนี้ก่อนว่าคนรอบตัวของคุณคุณเป็นที่รักนะเปิ้ลใช้คำนี้ก่อนคุณเป็นที่รักเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าไม่มีใครจะช่วยคุณมีคนช่วยเหลือคุณแต่ด้วยความเป็นตัวของคุณอ่ะคุณอยากจะช่วยตัวเองก่อนซึ่งเปิ้ลมองว่าดีมันเหมือนตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนาะเสร็จแล้วปุ๊บเราอาจจะคุณก็ยังช่วยตัวเองนั่นแหละแต่คุณอาจจะอยากได้ second opinion หรือว่า คำแนะนำในเชิง spiritual ก็เลยอาจจะพบหมอดูหรือว่าดูดวงอ่ะก็เป็นไปได้พอถัดไปแล้วเรายังรู้สึกว่าเรายังแก้ไม่ตกคิดไม่ตกเนี่ยก็ต้องบอกว่าคนรอบตัวคุณมีคนที่รักคุณเยอะมากเพราะฉะนั้นใครๆก็พร้อมจะช่วยเหลือเพียงแค่คุณเอ่ยปากนะเพราะฉะนั้นกองนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามีทั้งเพื่อนทั้งแฟนทั้งเจ้านายได้หมดคือคนรอบตัวคุณแล้วกันเนาะไม่ใช่คนอื่นนะคนรอบตัวที่รักคุณอ่ะก็จะช่วยเหลือคุณนั่นเองนะคะต่อมาเรามาดู astrodice ค่ะว่าคนไหนบ้างถ้าเวลาคุณมีปัญหาจะช่วยคุณนะมา ปึ๊บ คนรักชัดเจนมากเรือนที่7คนรัก partner หุ้นส่วนแบบนี้ก็ได้ถ้าเกิดคุณทำงานมี partner หุ้นส่วนนะคะราหูใต้คนเก่าๆเดิมๆที่คุณรู้จักอยู่แล้วนะคะราศีกรกฎคนในครอบครัวค่ะเพราะฉะนั้นแน่นอนเหมือนที่เปิ้ลพูดเหมือนกับไพ่ทาโร่เมื่อกี้เลยแปลว่าไม่ใช่คนแปลกหน้าสมมติเรามีปัญหาเรื่องการเงินก็ไม่ใช่กู้แบงค์นึกออกปะคือไม่ใช่คนที่เราไม่รู้จักแต่มันจะต้องเกิดจากวงแคบอย่างเช่นว่าหยิบยืมคนในครอบครัวก่อนประมาณนี้หรือมีปัญหาคือเป็นคนที่รักเราเป็นแฟนเราคนในครอบครัวญาติพี่น้องคนเดิมๆที่คุณรู้จักอยู่แล้วไม่ใช่บุคคลภายนอกเพราะอย่างที่เปิ้ลบอกนะว่า1เราเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองก่อนอยู่แล้วเนาะแล้วถ้ามีปัญหาจริงๆอันนี้มันเคสแบบเป็นปัญหาจริงๆคือ คู่ของคุณแฟนคุณคู่ครองคนรักหรือว่าคนที่เป็น buddy กับคุณเนาะที่แบบสนิทเป็นทีมเวิร์กกันเลยคนเก่าๆแล้วก็คนในครอบครัวเท่านั้นนะคะโอเคนี่คือกองที่1ค่ะต่อมากองที่2นะมาคนที่เลือกสีนี้นะคะสีฟ้าเนาะเป็นแบบเหมือนแบบ เขาเรียกนะกาแล็กซี่กาแล็กซี่นิดนึงฟ้าอมม่วงเรามาดูกันค่ะว่าเวลาคุณมีปัญหานะคนที่เลือกกองที่2ใครนะที่จะช่วยคุณใครนะที่จะสามารถเข้ามาช่วยเหลือคุณได้มาค่ะ กองที่2มาไพ่อยากจะบอกว่าคนที่จะช่วยคุณเวลาคุณมีปัญหานั้นได้แก่7ดาบ1ถ้วย อัศวินไม้5เหรียญโอเค <laughs> 7เหรียญ แล้วก็5ถ้วยเฮ้ยกองนี้แปลกมากเลยอะกองเนี้ยเขาบอกว่าคนที่คุณจะไปขอความช่วยเหลือได้คือคนที่คุณไม่คิดว่าเขาจะช่วยคุณได้ <laughs> เป็นคนที่คุณไม่มั่นใจด้วยซ้ำว่าเขาจะช่วยคุณได้อะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นเพราะหนึ่งเราอาจจะเพิ่งรู้จักกันยังไม่ได้สนิทกันมากพอหรือว่าคุณเคยขอความช่วยเหลือเขาแล้วเขาไม่สามารถให้ความช่วยเหลือคุณได้ในเชิงแบบที่คุณชอบหรือคุณต้องการหรือว่าแบบตอบโจทย์คุณอะไรแบบนี้เนาะอย่างเช่นว่าคุณไปขอยืมเงินเขาก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ให้คุณอ่ะคุณก็เฟลมาหรืออาจจะแบบให้แต่ว่าให้นิดหน่อยอาจจะแบบไม่ได้ให้เต็มทั้งก้อนอะไรอย่างงี้นะปันยกตัวอย่างให้ฟัง ไพ่ใบนี้มันก็เลยออกมาบอกว่ากองเนี้ยแปลว่าคุณมีความหน่อยคือเวลาคุณมีปัญหาคุณจะรู้สึกดิ่งมากเลยและคุณก็เหมือนรู้สึกเวลาเราไปขอความช่วยเหลือใครเรามักจะถูกการปฏิเสธมันก็เลยทำให้เรามีความไม่กล้าที่จะขอความช่วยเหลือแล้วก็เหมือนยึดติดอยู่กับอดีตเนาะเนี่ยไพ่5ถ้วยเป็นไพ่ที่เราแบบผิดหวังเสียใจเวลาเรามีปัญหาอุปสรรคเนี่ยเราก็จะคิดถึงเรื่องเดิมๆที่แบบ ผิดหวังอะคือแบบอาจจะเคยขอความช่วยเหลือแล้วแล้วเฟลอะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้เนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันจะยังไงต่อไปกับชีวิตดีคือต้องบอกว่าคนที่เลือกกองเนี้ยถ้ามีปัญหาเนาะคุณก็คงไม่ได้สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองถ้ามีปัญหาหนักๆนะถ้าอะไรเล็กๆน้อยๆคุณคงพยายามด้วยตัวเองแต่มันเหมือนภาวะจิตใจคุณนะตอนนี้มันเหมือนเราค่อนข้างจะดิ่ง จากพลังงานที่เปิ้ลเห็นเนอะเราจะมีความเหนื่อยล้าเรามีความแบบมืดแปดด้านมองหาทางออกไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับ topic เนี้ยค่ะที่เรามาบอกว่าถ้าคุณมีปัญหาจริงๆแล้วคุณแก้ด้วยตัวเองไม่ได้เนี่ยเราจะทำยังไงดีให้มองหาคนรอบตัวค่ะคนเดิมๆที่คุณเคยขอความช่วยเหลือแล้วเขาไม่ให้ความช่วยเหลือคุณหรือให้แล้วแบบคุณรู้สึกว่ามันไม่ได้เต็มที่อ่ะนึกออกปะคืออาจจะช่วยแต่ช่วยแบบนิดหน่อยช่วยไม่ได้อะไรมากมายเพราะบางทีมันเป็นเพราะว่าเราไม่ได้บอกความต้องการ 100% ก็ได้นะจากพลังงานที่เปิ้ลเห็นนะคือถ้าเราแบบเราอยากให้เขาช่วยเนาะแต่เราเหมือนแบบแล้วแต่ละกันว่าเขาจะช่วยเท่าไหร่อะไรยังไงหรือจะช่วยแบบไหนสุดท้ายมันไม่ได้แบบ 100% แบบที่คุณอยากได้ไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไปขอความช่วยเหลือให้มองหาคนที่คุณเคยขอความช่วยเหลือแล้วเขาอาจจะช่วยคุณได้ไม่เต็มที่หรือไม่เคยช่วยคุณหรือว่าไม่ทำให้คุณผิดหวังอะณตอนนั้นเนอะอะไรเงี้ยก็เป็นไม่ได้เขาจะช่วยเหลือคุณแล้วหลังจากนี้อาจจะเป็นเพราะว่าณตอนนั้นเขามีปัญหาของเขาเองเหมือนกันอะไรเงี้ยไม่ใช่จังหวะเวลาที่พร้อมก็ได้แล้วเปิ้ลมองว่าเขาจะเข้ามาหยิบยื่นความช่วยเหลือคุณเองด้วยนะบางทีเราเหมือนแบบท้อแล้วอะอยู่ๆปุ๊บก็จะมี อัศวินขี่ม้าขาวเนี่ยเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณขอให้แค่คือด้วยความว่าคุณอาจจะแบบเวลาคุณมีปัญหาคุณจะมองหม่นนึกออกว่าคือคนอื่นน่ะจะมองเห็นชัดว่าคุณน่ะมีปัญหาซึ่งนั่นแหละมันก็เลยจะทำให้มันมีเขาเข้ามาแต่เราจะมีความหน่อยเองนึกออกปะคือพอเรามีปัญหาปุ๊บก็จะมีคนเข้ามาขอแบบมาช่วยแต่เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย แบบจะดีเหรอเขาดูเหมือนแบบหนึ่งอะเขาไม่เก่งสมมุตินะสมมุติเรามีปัญหาเรื่องงานเฮ้ยคนนี้เขาไม่เก่งอะเขาจะช่วยเราได้จริงๆเหรอหรือว่าแบบเฮ้ยคนนี้แบบ เรามีปัญหาเรื่องเงินเฮ้ยคนนี้เขาจะช่วยเราแบบเฮ้ยเขามี connection จริงเหรอเขาแบบมีตังค์เหรอเขาจะช่วยเรายังไงคือคุณจะมีความเดาในคนที่เข้ามาช่วยคุณค่ะว่าเขาจะมีศักยภาพในการช่วยคุณได้ไหม1 2คือเขาอาจจะเคยปฏิเสธการช่วยเหลือคุณอย่างที่เปิ้ลบอกมันเลยเหมือนมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ หรอคนนี้หรออะไรเงี้ยให้คุณลองเปิดใจค่ะถ้าคุณมาเจอคลิปเปิ้ลนะลองเปิดใจเพราะเปิ้ลรู้สึกว่าเมื่อคนที่เขาเดินเข้ามาหาคุณเองแล้วบอกว่ามีปัญหาอะไรให้เขาช่วยไหมอะไรเงี้ยเขามีศักยภาพมากพอที่จะช่วยคุณค่ะแต่คุณอย่าไปคาดหวังอะไรเยอะเกินไปเนอะขอแค่ว่าแบบจริงๆอ่ะให้เรามองในเชิง positive เนอะเพราะว่าเราพลังงานลบค่อนข้างเยอะคือให้เรามอง positive ว่าเฮ้ยเรามีปัญหาแล้วมีคนที่รู้สึกว่าอยากจะหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเราแม้ว่าเขาจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะมันคือน้ำใจแล้วถูกปะคืออยู่เฉยๆอะเขาไม่ได้จำเป็นต้องช่วยคุณก็ได้แต่ว่าพอเขาเห็นคุณเศร้าคุณทุกข์คุณมีปัญหาเขาพร้อมจะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้คุณอันนี้มันบอกเลยว่ากองเนี้ยมันเหมือนพลังงานคุณอะคุณจะดูหมองหม่นไงแล้วเขาจะรู้อยู่แล้วว่าคุณมีปัญหาเพราะฉะนั้นมันจะมีคนเข้ามาเองนะคือโดยที่เราไม่ได้พยายามด้วยซ้ำอาจจะเป็นคนที่ชอบคุณคนที่คุณใดๆก็ตามอะแต่นั่นแหละคีย์ของมันคือคุณจะไม่มั่นใจว่าคนนี้จะช่วยคุณได้แต่ลองเปิดใจค่ะดีกว่าไม่มีใครช่วยเลยนะ อันนี้คือคำตอบของคนที่เลือกกองที่2เราเปิด astrodice เพิ่มให้ด้วยว่าอยากจะบอกว่าใครเอ่ยที่จะช่วยเหลือคุณนะมาปึ๊บ พลูโตคนที่แบบเคยไม่ช่วยคุณจริงๆด้วยราศีตุลนะคะราศีตุลคนราศีตุลก็ได้คนที่เป็นแฟนคุณคนที่เป็นคู่ครองของคุณคนรักของคุณนะเป็นคนที่มีเงินนะเอาจริงถ้าเกิดสมมติถ้าเป็นเรื่องของการเงินอะ อาจจะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณโดยการที่เป็นคนกลางในการพาไปก็แล้วกัน อาจจะเป็นสถาบันการเงินอาจจะเป็นคนที่มี connection ในการพาคุณไปกู้เงินใดๆก็ตามอะไรเงี้ยซึ่งตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะได้เหรอเขามี connection เหรอเขาจะพาคุณไปได้เหรออะไรอย่างงี้เนาะแต่นั่นแหละใดๆก็ตามเปิ้ลมองว่า ใครก็ได้นะที่เข้ามาช่วยคุณอะโดยเฉพาะคนรัก แฟนคนราศีตุลเนาะคนที่แบบ เป็นคนที่ดูมีเคยปฏิเสธคุณเขาก็จะเข้ามาช่วยคุณแล้วมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าจะสามารถผ่านวิกฤตใดๆไปได้นะคะโอเคก็เป็นกำลังใจให้ถ้าคุณอยู่ในวิกฤตอะไรนะก็ขอให้ผ่านพ้นลองคิดดูค่ะว่าคนคนนั้นมีไหมต่อมากองสุดท้ายนะคะสีชมพูเรามาดูกันว่ากองที่3นะคะสีชมพูเวลาคุณมีปัญหาเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือเนี่ยใครบ้างที่คุณจะรู้สึกว่าคุณหันไปแล้วคุณจะเจอเขาเข้ามาช่วยคุณได้หรือช่วยแก้ปัญหาให้คุณได้นะมา กองที่3ค่ะใครเอ่ยที่จะช่วยคุณได้เวลาคุณมีปัญหานะไหนมาดูหน่อย ไพ่บอกว่า High Priestess หมอดูจ้ะ <laughs> ก็ดูอยู่ค่ะอะไรเงี้ยก็บอกงี้เนาะ9เหรียญ4เหรียญ Hierophant ว้าว Lovers โอเคแล้วก็9ดาบมา โอเคค่ะคนที่เลือกกองนี้ก็ค่อนข้างชัดนะคนที่จะช่วยคุณได้เวลาคุณมีปัญหาอันที่1เลยคุณอาจจะแบบมีความไม่แน่มีความไม่มั่นใจในตัวเองค่อนข้างเยอะบางทีเราก็จะเป็นคนโลเลแบบสับสนเอาไงดีคิดเยอะคิดมากด้วยเนาะเราก็เลยจะมีความกังวลเยอะเวลาเรามีปัญหาเนี่ยก็แนะนำว่าให้ปรึกษาคนอื่นเพราะว่าตัวเราเองอะจะนอยพอเรานอยเราแบบเราก็ไม่รู้ว่าเราจะแบบไปพึ่งคือเราจะตัดสินใจด้วยตัวเองได้โอเคไหมแล้วมันก็จะทำให้มันล่าช้าหรือยิ่งทำให้เครียดนอนไม่หลับนู่นนี่อารมณ์เป็นไบโพล่าขึ้นขึ้นลงลงเป็นไปได้เพราะฉะนั้นแนะนำว่าปกติถ้าเกิดคุณมีปัญหาทางแรกเลยที่คุณอาจจะขอความช่วยเหลือได้คือคนที่คุณรู้สึกแบบทำให้คุณ stable อ่ะคนที่ทำให้คุณมีความมั่นคงมากขึ้นซึ่งอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณนับถือเป็นแฟนคุณเป็นคนรักเป็นคนที่คุณไว้วางใจเนอะอันนั้นอันที่หนึ่งเนอะในเชิงแบบไม่หมู่ไม่งมงายก่อนคือคนรอบตัวที่ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ เป็นที่ปรึกษาเคยให้คำพึ่งพาคุณแล้วก็เป็นคนรักของคุณแบบเนี้ยคุณจะรู้สึกสบายใจเพราะว่าตัวเราเองอ่ะมีความแบบเวลามีปัญหาเนี่ยเราจะอารมณ์สวิงเราจะคิดเยอะคิดมากน้อยเก่งอะไรอย่างเงี้ยเนอะเพราะฉะนั้นใครที่ดูเป็นผู้ใหญ่คนที่ดูแบบมีเหตุมีผลน่ะคนที่คุณปกติคุณจะเชื่อเขาเป็นใช้คำนี้ละกันเพราะว่าถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปมาพูดคุณอาจจะไม่ฟังแต่ถ้าเป็นคนเนี้ยหรือเป็นคน character แบบเนี้ยคุณจะฟังเขาก็ให้คุณไปหาคนคนนั้นเพราะว่าคุณจะได้รับความคำแนะนำเนาะแล้วคุณจะเชื่อเขานั่นเองซึ่งเป็นไปได้หมดจะเป็นผู้ใหญ่คนไหนก็ได้พ่อแม่พี่น้อง น้องอาจจะไม่ได้นะพ่อแม่พี่เจ้านายเพื่อนคนสนิทหัวหน้าคนรักหรืออาจจะเป็นหมอดูก็ได้บางคนอาจจะเหมือนแบบเราดูดวงแล้วเรามีหมอดูประจำตัวหรืออะไรอย่างงี้เนาะก็พึ่งพาได้เพราะว่ามีทั้ง Hierophant แล้วก็มีทั้ง High Priestess เนาะก็คือเป็นหมอดูได้ที่คุณรู้สึกว่าเขามีความน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยแล้วทำให้คุณสบายใจขึ้นเปิ้ลก็คิดว่าคุณสามารถพึ่งพาเขาได้เพราะตัวเราเองอะอีโมเนาะ มันก็จะไม่ได้ต่อมาพอนอกจากเป็นคนละ <laughs> เป็นคนต่อมาแล้วก็จะวิ่งต่อไปเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณได้เพราะว่า intuition เนาะมีทั้ง High Priestess แล้วก็มีทั้ง Hierophant นะบางทีเวลาเรามีปัญหาเราขอความช่วยเหลือเนาะเราก็อาจจะเหมือนแบบนอกจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือเราก็อาจจะเหมือนแบบไปพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ <laughs> เป็นภาระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อไปนะก็คือไปขอความช่วยเหลือไปแบบเหมือนไปแบบไปขอพรไปอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่ามีที่พึ่งทางใจ มันก็จะทำให้คุณมีความ stable ในเชิงอารมณ์มากขึ้นต้องบอกว่าเวลาคุณมีปัญหาคุณค่อนข้างจะมีอารมณ์ที่สวิงนะกองนี้นะเพราะฉะนั้นใครก็ได้ที่ทำให้คุณมีความมั่นคง มีความ stable ทางอารมณ์มากขึ้นคนนั้นแหละคุณจะไปหาก็ถึงแนะนำว่าเอ้ยถ้าในกรณีเป็นคนทั่วไปก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณนับถือหรือคนที่คุณรู้สึกว่าคนนี้ดูน่าเชื่อถือพึ่งพาได้เป็นเหตุเป็นผลเป็นคนที่คุณรักแล้วก็ไว้ใจได้เพราะฉะนั้นมันก็หลากหลายเนอะผู้หลักผู้ใหญ่ได้แฟนได้นะต่อมาขยับถัดมาเป็นทางที่พึ่งทางใจละก็เลยจะเป็นแบบหมอดูก็ได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปเคารพนับถือคุณไปขอพรไว้แล้วคุณจะรู้สึกว่าโอเคฉันสบายใจละฉันมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจก็ได้เหมือนกันนะกองนี้ก็ประมาณนี้นะเปิ้ลมองว่าก็โอเคนะมันก็ดูเป็นสิ่งที่ common sense เหมือนกันที่จะเป็นไปได้นะคะโอเคประมาณนี้วันนี้คลิปก็สนุกสนุกประมาณนี้นะตอนแรกก็ไม่ได้แน่ใจว่าออกมาไพ่จะเป็นยังไงนะอุ๊ยกอง3ยังเราต้องเปิด astrodice ด้วย ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็บอกพูดคุยกันได้นะจ๊ะมาดูค่ะว่าใครจะช่วยคุณนะมันจะ confirm ไหม อันนี้อะไรเอ่ย ราศีมิถุนค่ะและอันนี้ก็คือเป็นดาวอังคารโอเคราศีมิถุนดาวอังคารแล้วก็เลข4คนในครอบครัวได้นะคะพ่อแม่พี่น้องญาติได้สามีแฟนได้ดาวอังคารเนี่ยมันหมายถึงการ action ลงมือทำแปลว่าคุณมีปัญหามันไม่ใช่แบบอยู่เฉยๆแล้วจะมีคนวิ่งเข้ามาหาคุณนะด้วยความที่อารมณ์เราแปรปรวนใช่ไหมแต่ว่าเรามี connection ค่ะไพ่ราศีมิถุนก็เป็นไพ่ connection แปลว่าให้เราสื่อสารพูดคุยลงมือเนาะลงมือ action ให้เขารู้ว่าเรามีปัญหานะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะแปลว่าคุณอาจจะไปพึ่งพาคนที่เป็น connection ของคุณคนราศีมิถุนคนที่เป็นแบบที่ปรึกษาเป็นแบบ life coach เป็นแบบว่า mentor ของคุณอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอถ้าเกิดเป็นคนที่คุณไม่ไว้ใจคุณก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยแบบ ไม่มั่นใจอ่ะใช่หรอนู่นนี่มันก็จะไม่ไว้ใจคุณก็จะยังคงเครียดอยู่ดีนึกออกปะเพราะฉะนั้นก็ต้องพึ่งพาคนที่ดูหนักแน่นมั่นคงแล้วก็ดูน่าเชื่อถือนะคะคนในครอบครัวก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเรือนที่4เป็นเรือนของครอบครัวพ่อแม่พี่น้องญาติแล้วก็สามีภรรยาคนรักของเราก็ได้เช่นกันนะคะโอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะถูกใจกันใครชอบดู pickacard pickadeck เนาะมีหัวข้ออะไรที่อยากจะให้ทำก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้แล้วเดี๋ยวเปิ้ลจะหาเวลาทำให้วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์กดกระดิ่งติดตามกันไว้นะคะเวลามีคลิปใหม่คุณจะได้ดูก่อนใครโอเควันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย